สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ ห้องกสิพ้อน้องเบลเนาะ
<chuckles>
เพราะว่างานเพิ่นหลายไปอิหยังมาก็ค่ะมื้อวานมื้อก่อนบ่เห็น
แม่น พาอาจารย์ต้อมไปบวงสรวงตั้งศาลนี่ล่ะครับ
ครับ
ของ
อืม
ญาติธรรม
อืม
ที่เพิ่นติดตามในช่อง
โอ้ตั้งศาลก็ได้
เพิ่น แม่นครับ ตั้งศาลพระภูมิ
อ
อืม
เมื่อวานนี้
ืม
ครับผม
ครับ เพิ่นก็ติดตามช่องนี้ล่ะ อยากได้อาจารย์ต้อมไปตั้งศาลให้อยู่ทางบึงกาฬ
โอ้
ไปทางบึงกาฬเมื่อวานนี้
งานเยอะค่ะ
งานหลาย
ถึงว่ามาเมื่อวานไม่เจอ
แม่นครับ
อืม
เออบัดนี้
งานหลายเนาะ
น้องเบลก็เฮ็ดบายศรีพร้อมบ่จ้ะ
ครับ แม่นครับ รับเฮ็ดบายศรี โต๊ะบวงสรวง
ครับ
บวงสรวง บวงสรวงขอพร บวงสรวงแก้บนไปจั่งซั้นล่ะ
ครับ
ห่าลางคนก็
อืม
บนไว้เนาะ เราบ่รู้
ค่ะ
อืม
บนกลางแจ้งไว้ ห่าลางเทื่อ เราบ่รู้เนาะว่าเราไปบนไว้แล้วเราก็ลืมจั่งซี้น่ะ
จ้ะ
ครับ
ครับ ก็สามารถ บวงสรวงกลางแจ้งได้ บอกเพิ่น
อื
ครับผม
อืม
ม
อาจารย์ต้อมน่ะเป็นคนเฮ็ดพิธีให้
โอ
ครับ
้
ผมก็เป็นคนเฮ็ดโต๊ะบวงสรวง
เอาได้ข่าวมาว่าเนาะน้องเบลนี่ดูดวงด้วยเหรอครับ
ครับ ครับ ก็รับดูครับผม
อ๋อ ดูดวงด้วย
ใช่ครับ
นะครับใครอยากดูดวงก็ทักหาน้องเบลนะครับหรือว่าจะมาเองก็ได้
อา ครับ
พิกัดอยู่ที่ไหนครับน้องเบลครับ
ก็ดงนาคนครครับ
ดงนาคนครที่เดียวกับอาจารย์ต้อม
ใช่ครับ เข้า GPS เลยครับว่าดงนาคนคร
อืม ครับที่เดียวกับอาจารย์ต้อมที่เดียวกับพ่อโซดา
ใช่ ใช่ครับ ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันพ่อโซดานี่คือเป็นพ่อของน้องเบลกับอาจารย์ต้อม
อาจารย์ต้อมครับ แกเป็นคน
อืม
อืม
ทำปั้นพญานาค สร้างพญานาค
ครับ โอ้แสดงว่าเลขแม่นนี่ทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
<chuckles> มันก็วนเวียนกันใน 3 คนนี้แหละครับ
ไม่เข้าคนหนึ่งก็เข้าคนหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ครับ งวดนั้นก็เข้าอาจารย์ต้อมนะ 227 น่ะ
ครับ
งวดเมื่อกี้ก็เข้าพ่อโสดาเนี่ยพ่อโซดาเนี่ย <chuckles>
อ๋อ งวดนี้จะไม่ น้องเบลเหรอ
อาจไม่แน่ <laughs>
สามตัว โอโซดานี่แตกสามเนาะค่ะเนาะ
ครับ แม่นครับ
เพิ่นให้อิหยังเนาะอัน883
อืม
883 ครับผม
อื
บางคนเพิ่นเล่นเป็นเนาะ
ม
เพิ่นก็ได้แหล้ว 3 ตัว
อื ม
ครับ ก็ปู่ก็ติดตามหลาย
ครับ
กับ
อืม
พ่อโซดา
อืม
โอ้โห
ครับผม
งวดที่แล้วนี่883เลย
แม่นครับ
มันออกโต๊ดเนาะ
บัดนี้
แม่นครับ
พ่อโซดา
อืม
งวดก่อนก็227อาจารย์ต้อม
ครับ
โอ้บ้านนี้ให้เลขแม่นเนาะ
ค่ะแต่ว่างวด227นี่คืออาจารย์ต้องไปบวงสรวงหางประทัด
แม่นครับ ไปบวงสรวงครับ
อืมบาดมื้อนี้ก็สิตามน้องเบลเด้บาดนี้
ครับ
ค่ะไปจั่งใดน้อเลขน้องเบลเป็นเลขสูตรหรือเลขหยังจ๊ะ
ก็เลขสูตรคือเก่านะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วก็บอกไปว่ามัก 8
ครับ
ค่ะ
เออ มันก็เข้าเลขวิ่ง
อืม
ครับวิ่ง
ค่ะ
8 บอกเขาเจ้าอยู่ ห่าลางคนก็โทรมาถามว่า เลขวิ่งงวดนี้ได้ตัวใด ผมก็ว่า โอ้ งวดนี้ผมมัก 8 มีตัวเดียวคือวิ่ง
มักแปด
8 งวดนี้
ครับ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ก็เขาเจ้าก็ได้นำอยู่
งวดนี้วิ่งตัวไหนน้องเบล
งวดนี้ก็สิวิ่งแปดคือเก่า
แบดคือเก่า
แม่น ยังเหลือ
ยังเหลือ
แปดมาอีกอ๋อ
แม่น ครับ ยังเหลือ
อืม
งวดนี้
แปดคือเก่านะครับ
ครับ
วันนี้น้องเบลก็คำนวณไว้ให้แล้ว
แม่นครับคำนวณแล้วแล้วก็มื้อวานนี้ก็ไปขอพร
ในขอคัดลอกหน่อยน้องเบล ครับ
ทางปู่อือรือ ก็ได้ไปจับปิงปองมา
โอ้ไปฮอดพุ่นบ่
แม่นครับ
เมื่อวานนี่
อืม
ไปไหว้ปู่อือรือในเกาะพู้นล่ะ
พ่อมาแล้วบ่เห็น
โอ
<chuckles>
้
ครับผม ก็ไปขอนำเพิ่นล่ะ เพราะว่าเราได้ผ่านไปทางพู้นแล้วเนาะ
ครับ
เราก็เลยไปจับเลขปิงปองอยู่ทาง ในเกาะเพิ่นน่ะครับ
ปูอือลือนะครับ
แม่นครับ ปู่อือรือ
น้องบิวถือประจำบ่จ้ะ
ก็ถูกครับผม ถูกเรื่อยเรื่อย แต่ว่าก็ถูกบ่หลาย เพราะว่าผมก็เป็นคนเล่นบ่หลาย <chuckles>
อ๋
อืม
ผมก็เล่นพอ
อ
อั่น
พอฟังเนาะ
แม่นครับ
ยามบ่ได้ก็สิบ่เสียหลาย
เล่นพอฟังพอนั้น แม่นครับ
พอได้ลุ้นนำเขา
ครับ
อันนี้เป็นสูตรของน้องเบลเลยใช่ไหม
แม่นครับ
อันไม่ใช่สูตรของพ่อโซดาใช่ไหม
ไม่ครับ
อันนี้คือสูตรของน้องเบล
คนละสูตรกันครับ
อ๋อ
อืมก็อาจจะตรงกันบางเที่ยก็สิตรง
มีตรงกันไหมน้องเบล
น่าจะมีตรงนะครับ พ่อแกปล่อย
อืม
เห็นพ่อแกปล่อยมีตรง แล้วก็
อืม
ที่มาเอาต่องวดน่ะ
ครับ
ที่บอกไป 145 คนก็สนใจนะ มีคนโทรมาอยู่นะ
เอาด้วยไหมครับ
เออตัวใดฮึตองวัด
ครับ ต่องวดน่ะ 145 น่ะ
145
ใช่
อันนี้มาจากไหนครับน้องเบลอันนี้มาจากไหน
อันเล ขพญานาค
เลขพญานาคที่พ่อแกทำไว้ให้ไง
โอ
อืม้
145
ครับผม ที่ทำ
ที่เราต่องวดกันไปเนาะ
ใช่ใช่ครับ
จนลืมมาได้นี่เนาะ
ลืมแล้ว
<chuckles>
ตองวดน้องเบลจนลืมพี่น้องตองวดนี่คืออันน้องเบล เป็นเลขพญานาคเนาะเศียรพญานาคมื้อนั้นนะ
แม่นครับ แม่น แต่ว่า อั่น ไป อั่น ที่พาอาจารย์ต้อมไปนอนพักอยู่รีสอร์ทแล้วก็ฝันเดะฝันว่า
ครับ
ฝันเห็นงูแหม งูน้อย
เออ
ฝัน อั่น ว่าเพิ่นมาหา
ครับ
ครับ
อืม
พอฝันเห็นงูน้อยเนาะ เพิ่นมาหา ก็คือเหมือนแบบว่าเพิ่นอยากให้ไปไหว้อยู่ใน เกาะเพิ่นหั้นล่ะ
ครับ
ครับ
ฝันเห็นงูน้อยอยู่ไสก็จ้ะ
อยู่ อั่น ทางบึงกาฬพู้นล่ะครับ ไปพักมื้อ อั่น ก่อนนั้น
เมื่อไปนอน
แม่นครับมื้อไปนอน
อิหยังเกาะอันเขาเอิ้นเกาะอิหยังที่น้องเบลไป
เกาะโพธิ์ครับ เกาะโพธิ์ เกาะปู่อือรือ
เกาะปูอือลือ
อื ม
ใช่ครับ เกาะโพ
อยากไปอยู่เดะเนาะบ่ทันได้ไปนำหมู่จักเที่ยอยู่
อืม
ครับวันนี้เป็นสูตรของน้องเบลนะครับ
ครับ
เป็นน้องชายของอาจารย์ต้อมนะครับผม งวดที่แล้วนี่เข้าวิ่งใช่ไหมครับน้องเบล
ใช่ครับ
งวดที่แล้วเข้าวิ่งเนาะงวดนี้มีความมั่นใจไหม
ครับ
เห็นกระซิบบอกว่าโอ้งวดนี้มั่นใจครับ
แม่นครับ งวดนี้ผมว่าเลขอยู่ในนี้ล่ะ
ทำ ฮะ
อยู่ในนี้ล่ะ
<laughs>
<laughs> ผู้ใดสิจับถูกตัว
อืม
อ๋อ
เพราะว่างวดนี้มาแน่ในสูตรของผม เพราะว่ามันหลุดไปงวดที่แล้ว
ครับ ครับ
แม่น แต่ว่าผมคำนวณเบิ่งน่ะ มันมีหลุดแล้วก็มันก็สิเข้าจั่งซี้แหม
อืม
ก็คือเข้าสามงวดหลุดงวดหนึ่งหรือว่ายังไงอ๋อ
แม่นครับเข้า ห่าลางเทื่อก็เข้า หลุดสองงวดแล้วก็เข้าต่อกัน
ครับ
แล้วก็หลุดแล้วก็มาเข้าจั่งซี้แหมครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้มันบ่เคยหลุดสามงวดต่อกัน
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันมีหลุดสามงวดต่อกัน งวดนี้งวดที่สี่มันบ่หลุดผมว่านะ
ครับ
ครับ
คันหลุดแล้วมันสิเข้า
แม่นครับ
คือมันหลุดไปแล้วโอกาสเข้าสิหลายกว่าเนาะ
แม่นครับ ในงวดนี้โอกาสเข้าสิหลายกว่าครับ
มาตามเบิ่งเนาะ ค่ะเบิ่งไปเรื่อยๆคันผู้ใดบ่ทันมั่นใจก็ได้
อยู่ในนี้ล่ะ <laughs> ผู้ใดสิจับถูกตัวใด
ไม่หนีไปไหน
อืม
แม่นครับ บ่หนีไปไส แต่ว่าที่ว่ามักบ่ ในสูตรนี้ก็สิมี28
ครับ
อืม
มีตัวของ28ครับผม
ที่มักใช่ไหม
แม่นครับ
อืมงวดที่แล้วเบิกทรัพย์ซื้อว่าซั่น28เนาะ
อืม
ครับ
มักคือกัน
อันนี้สิเป็นเลขปิงปอง ตัว
370
นี้เลขต่องวดให้
ครับ
ครับผม 145
อืม น้องเบลยกก็ได้อะ
ตัว
อืมเอาน้องเบลยกเลยครับ
สิได้เห็นนำ
ครับ อันนี้สิเป็นเลขปิงปอง
เอา ครับ
อืม
ที่จับ อันนี้เลขต่องวดให้
อืม
ครับผม อันนี้ข้างล่างนี่สิเป็นเลขสูตร
เอาจับนิ่งๆนะคะบัดนี้แคปเอาเด้อพี่น้องบัดนี้
ครับ ตัวซุมข้างล่างสิเป็นเลขสูตรพวกสองตัว
ครับ
ผมบ่มีสูตรสามตัว
อ
อื
<laughs>
มื
ม
สูตรสามตัวต้องพ่อโซดา
ครับผม ต้องพ้อ
โอ้เนาะเราแตกสามตัวดีเนาะ
ครับ
ซุเที่ยเราก็บ่เฮ็ดบ่น้องเบลมาบ่เห็นจักเที่ย
อั่น ซุเที่ยเลาบ่เฮ็ดนะ เลาเพิ่งกลับมาเฮ็ดให้
อืม